สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตัวหารร่วมมากโดยวิธีการหาตัวประกอบ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สามสิบหก ค่ะ ตัวหารร่วมมากโดยวิธีการหาตัวประกอบ ตัวหารร่วมมากหรือหรมคือ ตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป การหาตัวประกอบเป็นวิธีหนึ่งในการหาตัวหารร่วมมาก ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดของ แปด และ สิบสอง โดยวิธีการหาตัวประกอบ นักเรียนก็เหมือนคลิปครั้งที่แล้วเลยค่ะ หาว่า แปด เนี่ย ตัวเลขที่หาร แปด ได้ลงตัว ก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ แปด ตัวเลขที่หาร สิบสอง ได้ลงตัวนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง เมื่อนักเรียนหาจำนวนนับได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนวงกลมเหมือนเดิมค่ะ วงกลมตัวเลขที่เหมือนกัน นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง สอง สี่ เมื่อนักเรียนได้ตัวหารร่วมแล้วนะคะ ให้นักเรียนวงกลมตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงได้ สี่ เป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุด ตอบได้เลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ แล้วทำพร้อมคุณครูค่ะ หาตัวหารร่วมของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยวิธีการหาตัวประกอบ ข้อ หนึ่ง สี่ และ แปด นักเรียนก็ต้องหาจำนวนนับที่ สี่ หารได้ลงตัวตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สี่ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็หาจำนวนนับที่หาร แปด ได้ลงตัวจะได้ หนึ่ง สอง สี่ แปด วงกลมตัวเลขที่เหมือนกันค่ะ สรุปตัวหารร่วมของ สี่ และ แปด คือ หนึ่ง สอง สี่ จากนั้นให้พิจารณาตัวเลขที่มากที่สุดและวงกลมในตัวหารร่วม สรุปตอบก็คือ ตัวหารร่วมมากของ สี่ และ แปด คือ สี่ ตอบได้เลยค่ะ ดังนั้นวิธีการทำจะต้องมี สี่ บรรทัดแบบนี้นะคะ ข้อสองนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนหาตัวหารร่วมมากของจำนวนนับ โดยวิธีการหาตัวประกอบของ สิบ และ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกนักเรียนต้องเขียนก่อนว่าจำนวนที่หาร สิบ ลงตัว คือ นักเรียนต้องพิจารณาจากเลขหนึ่งถึงเลขสิบ เพราะโจทย์มันคือ สิบ ใช่ไหม อ่ะคุณครูขอทดข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวเลขสีเขียวเนี่ย ดูว่าตัวเลขไหนที่หาร สิบ ได้ลงตัว เช่น หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยหารอะไรก็ได้ลงตัวอยู่แล้ว เพราะนั้นเขียนรอได้เลย สอง สอง อะไรได้สิบ มีไหมคะ ท่องสูตรคูณได้เลย สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ พอดีเป๊ะ เพราะนั้น สอง ใช้ได้ นักเรียนก็เอามาใช้ ต่อไป สาม อะไรได้สิบ มีไหม สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง ไม่มี สี่ ล่ะ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ไม่ได้ แม่ห้าล่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ พอดีเป๊ะ เราก็เอาห้ามาใช้ หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ไม่ได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ไม่ได้ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด แล้วก็ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ ได้พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หารสิบได้ลงตัวก็จะได้ หนึ่ง สอง ห้า สิบ จากนั้นนักเรียนก็พิจารณาตัวที่สอง ตัวสิบไปแล้ว โจทย์บอกว่าตัวต่อไปคือ ยี่สิบ นักเรียนก็เขียนบรรทัดที่สองว่าจำนวนที่หาร ยี่สิบ ลงตัว คือ เหมือนเดิมค่ะ พิจารณาตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ตามโจทย์ โจทย์บอก ยี่สิบ เราก็พิจารณาถึง ยี่สิบ โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ พิจารณาว่าตัวเลขอะไรที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัว เหมือนเดิม อ่ะ หนึ่ง หารได้ทุกตัวอยู่แล้ว เอาหนึ่งมาใส่รอไว้ นะ ต่อไป ดูต่อ สอง อะไรได้ ยี่สิบ มีไหม สอง สิบ เป็น ยี่สิบ ใช้ได้ สาม อะไรได้ ยี่สิบ ไหม สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เกิน สี่ อะไรได้ ยี่สิบ สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ได้พอดี วงกลมเก็บไว้ ห้า อะไรได้ ยี่สิบ มีไหม ห้า สี่ ยี่สิบ หก อะไรได้ ยี่สิบ มีไหม หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ไม่มี เจ็ด ไม่มี แปด ไม่มี เก้า ไม่มี สิบ อะไรได้ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ไม่ได้ สิบสอง ไม่ได้ ไม่ได้ สิบห้า ก็ไม่ได้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไม่ได้เลย เหลือตัวสุดท้ายคือ ยี่สิบ อะไรได้ ยี่สิบ ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราพิจารณาแล้วว่าตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ เนี่ย ที่หารได้ลงตัวก็คือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบ เมื่อนักเรียนได้แบบนี้ปุ๊บ ทำไงต่อเอ่ย นักเรียนต้องคิดออกแล้วนะ พอพิจารณาแบบนี้ได้เสร็จแล้ว นักเรียนก็ต้องเอาตัวเลขมันมาทำไมกันลูก วงกลม ตัวเลขที่เหมือนกันมี หนึ่ง สอง ห้า สิบ อ่า เมื่อวงกลมเสร็จเรียบร้อยไปสู่บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามคือการสรุปตัวเลขที่เราวงกลมนั่นแหละ เราก็เขียนว่า ตัวหารร่วม ตัวหารร่วมก็คือใช้ร่วมกันนะคะ ตัวหารร่วมของ สิบ และ ยี่สิบ คือ เอาตัวเลขที่เราวงกลมมาใส่ หนึ่ง นักเรียนไม่ต้องขีดลูกศรนะ คุณครูขีดให้ดูว่าคำตอบตรงนี้มาจากไหน สอง ห้า แล้วก็ สิบ มาจากตรงนี้ จากตัวเลขที่เราวงกลม โอเคไหม อ่ะ เมื่อเราสรุปแล้วว่าตัวเลขที่หารร่วมกันมีอะไรบ้าง ตัวสุดท้ายของวันนี้ สิ่งสำคัญของวันนี้เลย ไฮไลท์วันนี้ก็คือ ตัวหารร่วมมาก เหมือนข้างบนนั่นแหละ แต่มีคำว่ามาก มากแปลว่าอะไร มากแปลว่านักเรียนต้องหาตัวเลขที่มากที่สุดของไอ้ตัวหารร่วมข้างบน ใช่ไหม หนึ่ง สอง ห้า สิบ เลขอะไรมาก เลขสิบมาก เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมมากก็คือเอาตัวที่มากที่สุดมาใส่แค่นั้นเอง ตัวหารร่วมมากของ สิบ กับ ยี่สิบ คือ วงกลมไว้คือเลข สิบ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะคะ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะ โดยเฉพาะถ่ายรูปแบบฝึกหัดเนี่ย ให้ถ่ายเป็นทีละหน้านะคะ หน้า ยี่สิบสี่ หนึ่งรูป แล้วก็หน้า ยี่สิบห้า หนึ่งรูปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงแชทหาคุณครูได้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย